มันจะมาอย่างนี้เราผ่านตัวนี้ออกกระดันนี้ขึ้น
ดันตรงนี้ขึ้น แล้วก็แกะลวดออกมา
แกะลวดออกมา
ใส่เข้าไป อืมก็จะมีรู
ก็จะมีรู
ดัดให้ตรงหน่อยนะ
ดูมาวัดจะเฮีย ไหนสิบวะก็ ไปถึงไหนสิบอ่ะ
ใกล้ใกล้ใกล้ถึงอ่ะพี่แกบอ่ะ มันจะมีกากบาท
อืม
เนี่ยอย่างนี้ได้แล้ว
ตะกี้มันมีคมเหรอหรือ
อ่า
ตู่รู้ป่ะไหนสิบ จำได้ป่ะ
แย่จนมันโผล่ออกมาประมาณเนี้ย
อือฮึ
เวลาเราไซส์
โผล่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่นี้เข้าไป
ใช่ใส่นี้เข้าไป แล้วก็มาล็อกนี้ไว้
แล้วก็ล็อก
ล็อกนี้ไว้ล็อกให้แน่นนะ
อือฮึ
ถ้าเราล็อกไม่แน่นเวลาเราไซส์ไปสักพักมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้
หยุด มันจะหยุด
อือฮึ
อืม
อืม ประมาณนี้
ใช่ พอออกมาประมาณนี้เวลา เราจะเสียบสายนี้เข้าไปแล้วมันก็เสียบง่าย เพราะว่าเวลาเราเสียบเราต้องเสียบลวดเข้ามาในรูนี้
ครับ สายสีดำเสียบใส่สีดำโอเค
อืม ถ้าเราเชื่อมมิก มิกหมายถึงตัวนี้
ครับ
เชื่อมมิกนี้ก็สายกาวเราจะเอา ใส่เนี้ย
เป็นสีแดง
ใช่สลับกัน
อืม สลับกัน
เราเชื่อมมาทูบปกติก็ดำกับดำแดงกับแดง
โอเค
แค่นี้สิบพอดี ได้
โอ้โต๊ะนี้เป็นโต๊ะทดลองเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเคเอากาวคีบกาวใช่ไหม
อ่า
อืม
นี่ก็เราก็เลือกโหมดทีนี้
อ่าเลือกโหมดนะครับ
ตัวนี้คือเลือกโหมดถูกนี่ถูกแล้วแต่สมมติว่าเฮียจะไปเชื่อมทูบปกติก็กดมา
อืม เอ็มเอ็มเอ
เอ็ม เอ็ม เอ
เอ่อ
อันนี้คือ standby อันนี้คือจะล็อกทุกโหมด
อ่าก็คือยังไม่เชื่อมแต่ว่าเปิดเครื่องไว้อยู่
ใช่ ใช่แต่อันนี้คือพักพักนี้คือตัวนี้แหละเนี่ย
อ่า flux นะก็คือตัวนี้อ่า
อ่า
โอเค
เวลาเรากดมันจะ ลวดมันจะวิ่งออกมา
เวลากด
ใช่
ลวดมันจะวิ่งออกมาเอง
ไอ้เฮียดู
อืม
ไอ้เฮียนู่นเรื่องก่อนก็ได้ เรื่องราคา
เดี๋ยวต้องใส่สายตัวนี้
เราต้องเสียบสายนี้ด้วย
ใช่ต้องเสียบสายตัวนี้ด้วย ปุ๊บ พอกดมันจะวิ่งออกมา
อื
เราต้องกดตัวนี้นะ
ม กดกดมันออกมาก่อน
อ่าถ้าเดี๋ยวเราอยากให้มันออกมาเร็วๆเราก็ปรับไฟแรงๆอ่ามันก็จะวิ่งจะวิ่งเร็ว
อ่า อืม อืม
ครับ ได้ใช้ไหมครับเฮียเครื่องช่วยหลายอย่างนะครับ
ถ้าสมมติว่ากรณีที่ว่าเฮียขันขันตัวนี้ไม่แน่น
อืม
ถ้าไม่แน่น มันหลวมมันออก ออกติด
ไอ้ที่
ลวดมา
ติด
รัดท่อเมื่อกี้ไง
จากกอง
ใช่ติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดเราต้องขันตัวนี้เข้าไปให้มันแน่นๆ
เจ๊เอาไว้ไหนอ่ะ สองนิ้วอ่ะ
อืม
เอาไว้พี่กีเลยพาเข้าไป เออ
จนกว่าเขาจะโผล่ออกมา
จนกว่ามันจะโผล่ออกมา นี่
โอเค
อันนี้มัน ที่มันอันนั้นมันติดตรงหัวนี้นิดนึง
อืม
แรกๆมันจะติดนิดนึง
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดนั้นเราเราหดลวดคืนได้ไหมหรือว่า
ได้แล้วก็แค่ปลดตัวนี้แล้วก็ม้วนกลับเลย
เราต้องทำยังไง เอาม้วนกลับเวลาเราเก็บของอะนะอ๋อโอเค
ใช่ใช่ อันนี้ผมปรับไฟไม่ถึงร้อยนะประมาณเจ็ดแปดสิบ
อ่าอ่าอ่า อืม ก็คือเหมือนกับว่าเราเชื่อมปกติอะนะ
อันนี้มันยาวไปเนี่ยเฮียไม่ต้องตัดเฮียม้วนกลับ
อืม อืม แล้วเวลาเราแล้วเวลาเราแตะเราก็ต้องกดทุกครั้ง
ใช่ต้องกดทุกครั้ง
การลวดม้วนเท่าไหร่ลวด
เอ่อสองร้อย
ฮะ เอาไอ้นั่นตายไปดู
เกียร์ไปออฟนะ
ไม่ใช่ วันนายกายวันนายอ่ะ
อืม
ได้เพราะมันบาง พวกนี้มันออกได้แต่ว่าถ้าสแตนเลสอะมันต้องซื้อต่างหาก
อืม
ได้กาวไนท์ได้ กาวไนท์ตัวเนี้ยได้เลยมันมี
อื
ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์ ถ้าพี่บางมากก็
มโอเคเข้าใจผมเข้าใจแล้วก็เชื่อมแค่นี้เอง
ใช่
พอมีเครื่องแต่
ใช่
แล้วไอ้พวกนี้มีอะไรขายไหม
ใช่ก็
ถ้าเกิด
ไม่ขายนี่มี
ลวดที่บอก
ในกรณีที่มันพังอ่ะ
มีอะไรขาย
ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์พี่ก็เลือกศูนย์
ไอ้พวกนี้มันพังมันอะไรไหม
แล้วส่วนมากตัวนี้มัน
จุดแปดไปเหล็กบางได้กาวไนท์
มันร้อนใช่ไหม
ม้วนเท่าไหร่
ต้องระวังระวัง
แต่ส่วนมากมันจะเป็นหัวทองเหลืองนี่ชอบเสียมันละลายแล้วก็มีมีขาย
มีขาย
ใช่แต่มันแถมมาให้อยู่ในกล่องมันจะใส่มาให้